สองไปเลยอ่ะเจมีไนน์โฟร์ทครับกับการเป็น brand ambassador ปีที่สองวันนี้ครับกับบอนชอนครับยังไงบ้างครับอ่ะ
ครับ ยินดีครับแล้วก็เป็นเกียรติมากที่ได้ร่วมงานกับทางบอนชอนครับเพราะว่าเป็นผมกับเจมีไนน์เนี่ยเป็น เอฟ ซี บอนชอนอยู่แล้วครับไปนู่นนี่นั่นก็จะกินสั่งบอนชอนมากิน ก็ดีใจครับ
ครับเจมีไนน์ลูก
เหมือนกันครับเหมือนกันก็เอ่อกินมาก็ตั้งนานแล้วแล้วก็สั่งมากินตลอดครับ ก็ดีใจครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการเผยแพร่ของดีๆให้ทุกคนได้กินกันนะครับ
อย่างวันนี้จะมีรสชาติอะไรที่แบบพิเศษมาด้วย
มีเมนูครับมีเมนู The Whole Chicken ครับ
เออเออ
จะเป็นไก่ที่คัดมาหลายส่วนครับ ให้ทุกคนได้กินกันแบบอย่างคนนี้ชอบส่วนนี้คนนี้ชอบส่วนนี้ก็จะกินได้ทุกส่วนเลยครับ
เออปีปีที่สองแล้วยังไงบ้างครับ
ได้ครับ
มาปีแรกแล้วไม่ใช่ brand brand ambassador
พอพอเราเป็นแบบว่า
เออ
แบบ เอฟ ซี ไก่แล้วพอเขาเลือกเรามาอะไรเงี้ยเป็น เอฟ ซี บอนชอนแล้วเรารู้สึกยังไงเออ
เออ
ก็ดีใจครับดีใจมากๆ เพราะว่าจะมีหน้าอ่า standee พวกเราสองคนยืนอยู่แบบ
อ่า
เออ
ว่าในสาขาบอนชอนรู้สึก
อืม
เขินตอนแรกก็เขินๆนิดนึงอะแต่ว่าตอนหลังก็แบบว่า feel แบบว่าเพื่อนกินไหมอะไรเงี้ยมีหน้าเราอยู่อะไรเงี้ย
เขินไหมแบบเวลาพอจะเข้าร้านเห็นหน้าเราก่อน
เตรียม
เขินเขินวันก่อนไปดูคอนเสิร์ตที่
ที่
Impact นะครับ แล้วที่ Impact มีบอนชอนอะไรเงี้ยก็เลยเดินผ่านไปเอ้าหน้าเราสองคนนี่หว่า
อ่า อ่าเต็มละ
แล้วเจมส์ล่ะครับ
ครับก็เหมือนกันครับ <laughs> เวลาเดินผ่านบอนชอนก็
ก็
ก็จะมี standee นี่แหละครับ แล้วก็เอ่อเวลาเข้าไปอย่างเงี้ยพนักงานก็จะชึบเอ้าเจมีไนน์อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออ
เห็นทุกวันเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
ต้องรู้กันหมดเลย
อะไรนะครับ
ในพนักงานก็ต้องรู้กันหมดเลย
ใช่ใช่หน้าเราอยู่ตรงนั้นนะครับเขาเห็นหน้าเราเข้าไปจริงๆก็น่าจะตกใจกันอยู่
แล้วปกติเวลาเราเข้าบอนชอนเมนูโปรดเราอะไรกันบ้างเอ่ย
อ่า
ผมชอบกินบอนชอนฟรายครับ
อ่
ใช่ใช่เพราะมัน
เออ
า
เป็นเฟรนช์ฟรายที่ไม่เหมือนเฟรนช์ฟรายร้านอื่นๆ
อ่า
เพราะมันจะมีผงมีแบบสูตรอะไรของเขาที่ทำให้กลมกล่อมแล้วทำให้กินกับอะไรก็เข้ากันครับ
แล้วแสดงว่าไม่ไม่ไม่กลัวอ้วนเลยใช่ไหมเออ
เออไม่ไม่เคยคิดจะคุมน้ำหนักอยู่แล้วครับ
อ่าเอาของโค้ชล่ะ
อ่าโพส
ก็ปกติก็จะสั่งไก่ทอดอยู่แล้ว แต่ว่าเมนูอีกเมนูหนึ่งที่แนะนำเมื่อกี้แนะนำไปแล้วบนเวทีอะไรเงี้ยคือบูเดจิเกะครับ เป็นแบบว่าหม้อไฟเกาหลีอะไรเงี้ยก็จะมีผักมีเส้นมีเนื้อสัตว์อะไรเงี้ย
ยังไง เพราะเราชอบกินผักใช่ไหม
เพราะเราก็กินผัก
ใช่ก็เลยชอบกินอันนั้น
อืม
ถ้าสมมติต้องเปรียบเราเนี่ยเป็นแบบเมนูเป็นอะไรในบอนชอนเนี่ยเออเราเป็นอะไรกันดี
บอชอน เมนู
จะได้น่ากินน่ากินอะไรอย่างงี้
โอ้ยาก
เออ
น่ากินน่ากินเหรอ
เราน่ากินเหมือนอะไร เป็นซอสไหมเป็นไก่
เออ
เป็นซอสหรือเป็น
เป็น The whole chicken ไง
ไก่ในโพส
The whole
อะไรนะ
เป็น the whole chicken
chicken
เอ
เพราะ
อ๋อ
อ
ว่ามันมีหลายส่วนใช่ไหม
เออ
เราก็มีหลาย
หลาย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 แล้ว
หลายหลายบุคลิกหลายหลายอย่าง
อ่า
หลายอย่าง
ที่ให้ทุกคนได้ดูกัน
แซ่บด้วยไหมแซ่บด้วยไหม
ซึ่งอร่อยและแซ่บทุกอัน
อ่า
อ่า
นี่โหเลิศว่ะ
โพส
ครับ
เก่งว่ะ
หนักหนักแล้วเราหนักแล้ว
งานหนักแล้วเพื่อน
หนักแล้วผมเหรอ
เอาแล้ว
คาดหวังแล้ว
ผมเปรียบเสมือนบูเดชิเก
อ่า
เออ
เอ้ย
เพราะ
เพราะ
เพราะเพราะอะไร เพราะว่าผมชอบกินอ่าครบครบเครื่องครบเครื่องเป็นอันนี้ดีกว่าเป็นซอสอะไรนะซอส
อ่า
hot
ซอสฮอต
ใช่ผมเป็นคนเผ็ดเผ็ด
เพราะว่าเราเป็นคน อ๋อ
ซอสเผ็ด
อ่าอย่างนี้นี่เอง
เผ็ด เออ
ฝากหน่อยนะอ่
ฝาก
เอออัพมา
า ฝากให้แบบว่าแฟนๆมากินเพราะว่ามันมีเมนู lucky fan ใช่ป่ะคะ
แล้วก็ฝากกิจกรรมด้วย เออ
lucky fan
ใช่ครับก็จะมีเอ่อเมนู Lucky Fan ซึ่งเดี๋ยวเอ่อถ้าใครสั่งเมนูนี้นะครับ จะได้มีส่วนลุ้นที่จะได้มา Exclusive Party กับพวกเรานะครับ ก็เป็น Event Private ประมาณ สามสิบ สามสิบ ท่านที่จะได้เข้าร่วมเอ่อในอีเวนต์นี้นะครับ ก็จะเป็นเอ่อ feel อบอุ่นอบอุ่นอบอุ่นมากๆครับ ก็อยากให้ทุกคนลองซื้อมากินแล้วก็ลุ้นไปเอ่อที่อีเวนต์แล้วเจอกันนะครับ
หน่อยไหม
นั่นแหละก็เดี๋ยวเตรียมเขาเรียกว่าอะไรเซอร์ไพรส์สุดพิเศษเออแบบว่า
มีแอปด้วยเนาะ
อาจจะมีโชว์หรือว่าอาจจะมีอะไรให้ทุกคนได้เออได้สนุกกันวันนั้นเลย
ชวนแฟนๆโหลดแอป
โหลดแอปพลิเคชัน
เออ
อ๋อ
ด้วย
แอปพลิเคชันด้วยอืม
แล้วก็มีแอปใช่ใช่มีแอปพลิเคชัน Bonchon ครับก็จะเป็นแอปอ่าเอาไว้ใช้ดูสิทธิพิเศษดูแบบว่าเมนูใหม่ๆอะไรเงี้ยแล้วก็มันจะมีกิมมิคตรงที่มันจะมีโฮโลแกรมครับเป็นเขาเรียกว่า เอ อาร์ หน้าเราอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนลองไปเล่นดูจะขึ้นใน Twitter ไอ จี ครับก็สามารถไปเล่นเล่นดูกันได้
ได้ และที่สำคัญเมื่อกี้เนาะเหมือนที่แบบเปิดมาเห็นแค่แววต
แว็บ
แวบหนึ่ง
า เออ
อ๋อใช่
ที วี ซี
ยังไง
ที วี ซี
เรา
ช็อตนั้นน่ะผมเล่นนานมากเลยนะเห็นแค่ดวงตาอาจจะง่ายใช่ไหมผมเล่นประมาณครึ่งชั่วโมงเพราะว่าตามันไม่ลืม <laughs> ตามันตาลืม
ลืมมันไม่ตาตาไม่ลืม
เออลืมตามเออ
ลืมตา
ตอนนั้นมันไม่ลืมตาพอดี
ลืมตา
ตา
เอออะไร
เหรอแล้วลืมไปไหนแล้วแล้วเอาไว้ที่ไหน
ก็เอาไว้แถวๆนั้น
อ่า
อันน่ะเออ
มันยากมันยากยังไงอะคะมันยากยังไงอะ
เอางง
ดูอะไร
ตรงดวงตามันยาก
อะไรครับ
มัน
ยังไง
ก็คือมันมันต้องลืมให้มันแบบว่าเหมือนกินไก่แล้วมันแบบว่าเผ็ดมันอร่อยอะไร
ยาก
อ่
เงี้ยเออก็เล
อืม
า
ยยากหน่อย
นึกว่าต้องมีนึกว่าต้องมีเงาใครอยู่ในดวงตา
ในนั้นในดวงตา
ก็ไปดูดีๆว่ามีใครอยู่ในดวงตาหรือเปล่า
อา remind นิดนึงตอนที่สะดุดเมื่อกี้ใน ที วี ซี สะดุดจริง
สะดุดจริงไหมหรืออ่า
ดูแล
สะดุดจริงหรือแกล้งสะดุด
อ่า
มัน acting ครับอยากให้
อืม
ทุกคนได้เออได้
ไม่แต่แบบแต่ว่าเป็นเพราะว่าเขาเขารู้ว่าเราเป็นแบบนั้นหรือเปล่า
acting เนี่ย อืม
ผมแสดงเก่งใช่ไหมล่ะ
เราเราเอาเอาคอนเซ็ปต์ตรงนั้นมา
ใช่แสดงเก่งมากแนบเนียน
ขอบคุณมาก
แสดงเป็นตัวเอง
ขอบคุณมาก
เออ
ผมแสดง
ไม่ต้องให้เจมเฉลยไหม
เออ
ฮะ
เจมเจมว่าวันนั้นน่ะ
เจมส์เฉลย
ขอฟังขอฟังจากเจมส์
มันเป็นจริง
หรือ acting หรือจริง
ครับ เออ สะดุดจริงหรือว่า
คุณอยากรู้กันเหรอ
acting ครับ
คือมันเป็น
อ่า
acting ที่เป็นเอ่อสมความจริงแล้วกัน
อ่า
อ่าก็คือในบทเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
แล้วเล่น อ่า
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 แต่ว่าโฟร์ททำออกมาได้เหมือนจริง
เหมือนมาก
แนบเนียน
มากๆ
จริง
มาก
เพราะว่าเขาเป็นนักแสดงที่ดีนั่นเองนะ
เนียน
การแสดงแบบ
ครับ
เออ
ด้วย inner แบบ method
ก็คือไม่ method โอ้ย
แต่ก็ในคำ
method method acting จากโฟร์ทณัฐวรรธน์ให้เป็นโฟร์ทณัฐวรรธน์
อ่า
เออ
เออ
เอ๊ะ
เอ๊ะอ่ะเดี๋ยว
งง
เขาเขาชื่นชมใช่ไหมเขาชื่นชม
อ่ะ เขาชมเขาชม
เขาน่าจะ ชมละมั้ง
อ่า
โอเค
อ่ะ
อ่ะงั้นถามผล
อ่ะ อ่ะมาต่ออ่ะ
โอเค
งาน
ผลงาน
ต่อนะครับแสดงความยินดีกับศิลปิน RISER
อ๋อครับผม
ทั้งสองท่านครับ
ใช่ใช่ ครับผมก็วันเมื่อวานนะครับที่เพิ่งมาประกาศว่าเออเราสองคนเป็นศิลปินใน
ยังไงครับ อ่า
Riser อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เออก็ดีใจครับที่เออจะเป็นในเวอร์ชั่นศิลปินอะไรเงี้ยผลิตผลงานเพลงให้ทุกคนได้ฟังอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แล้วเต็ม
เหมือนสานฝันเราไหมคะทั้งแบบเจมีไนน์โฟร์ทที่แเราอยากจะเป็นแบบขึ้น stage เป็นศิลปินกัน
ใช่
ขนาด
ก็ก็สานฝันนะครับ เพราะว่าอ่า Impact ก็สานฝันเราไปแล้วใช่ไหมเจมีไนน์
ใช่แล้วโฟร์
นั่นแหละ ก็แบบว่าเป็นความฝัน ก็เป็นความฝันของเจมีไนน์ด้วยเป็นความฝันของผมด้วยที่ได้เออได้ลองทำอะไรแบบใหม่ๆ
อืม
อ่ะเจมส์พูดนิดนึงค่ะเกี่ยวกับการที่แบบว่าได้เดบิวต์เป็นศิลปิน
ครับ
เป็น
แล้ว
ครับก็ตอนนี้เป็นศิลปินแล้วนะครับทุกคนครับก็เอ่อเวลาไปงานหรือว่ามี
ศิลปิน
festival หรือว่ามีอะไรก็โปรดรับรู้ไว้นะครับ ว่าผมชื่อว่าเจมีไนน์และผมเป็นเอ่อศิลปินของ
ศิลปิน
Riser เป็นนักร้องเป็น
อืม
เอ่อคนเท่คน cool นะครับ
ศิลปินศิลปินท่านหนึ่งแล้วต่อไปนี้
เออ ศิลปินท่านหนึ่ง
ใช่แล้วเราก็จะมีเอ่อผลงานเพลงให้ทุกคนเอ่อติดตามกันมาอย่างมากมายหลายหลายเวอร์ชันหลายแบบเลยครับ
เออ
อ่า
หลายสไตล์ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ
งั้นงั้นแอบถามก่อนเลยว่าแบบอยากขึ้น
เออ
stage ไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าอะไรเงี้ยในฐานะศิลปินขนาดนี้แล้วอะไรเงี้ย
เออมีไหม
โอ้อยากขึ้น stage ไหนครับ
เพราะผ่านอิมแพคมาแล้ว
เออ
อยากขึ้น Impact อีกรอบหนึ่งครับ
อีกรอบหนึ่งเออไม่ไปราชมัง
เออ
ไวราชมัง
เออราชมัง
เอาไหม
เลยเหรอครับโอ้โห
ดีกว่า
ถ้ามันได้ก็ดีครับ <laughs> ใช่ ถ้าแฟนคลับอยากอยากไปก็ดีครับ
เออ
แต่ว่า stage ที่อยากไปเหรอ ก็มีหลาย ๆ รายการที่อยากไปอะไรเงี้ยอย่างเช่น อ่า T-Pop Stage ก็อยากไปครับใช่อยากไปเอออยากไปลองดู
เออ
นี่ไงเดี๋ยวคุณปล่อยเพลงใหม่แล้วไปเลย
ใช่
เออ
เออ
ครับมอนมอนนะครับที่โปรดิวเซอร์นะครับ
จองแล้วนะ
ก็
<laughs>
จ้างไปอยู่ T-Pop Stage ได้นะครับ
เออ
อ่า
แต่แต่แต่เดี๋ยวก็จะ
อ่ะแล้วตัวแล้วตัวเจมส์ล่ะเจมส์อยากไป stage ไหน
ครับ เอ่อผมเหรอครับ ผมอยากไป อยากไปโคเชล่าครับ
เออ
โอ้
อยากไปโคเชล่าอยากไปราชมัง
อยากไปโคเชล่าราช
เออ
ฝันสูงไว้ก่อน
มัง
ฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึงครับ
อ่า
แล้วถ้า
ฝัน
ไปไม่ถึงก็เอ่ออย่าว่ากันนะครับ
แล้วถ้าได้ไปเนี่ย <chuckles> อ่ะแล้วถ้าได้ไปเราอยากจะพูดอะไรบนเวทีเลย แนะนำตัวยังไง Coachella ต้องยังไงพร้อมน้องพร้อมตรงนี้
แนะนำตัว my name's Gemini เนี่ย คำเอ่อชื่อว่า Gemini จะได้เอ่อเผยแพร่ไปสู่สาธารณชนโลกนะครับ
อ่า
อ๋อ
แต่นั่นมันโคเชล่าเลยนะ
เอาเชล่าเลยนะเออ
มันต้องมีแบบ คำพิเศษยังไง
อ้าวเห็นไหมมิลลี่ยังไปได้เลย
ใช่ไหมใช่แต่โค
อ่าเจมี
ใช่
เชล่าเราจะแบบ
ไนน์โฟร์ก็ต้องไปได้เช่นเดียวกัน
เห็นไหมคนไทยก็ไปได้
ใช่เจมีไนน์ทั้งคนทำไมจะไปไม่ได้
ใช่ใช่เราจะเราจะพูดยังไงดีวันนั้น
คุณโฟร์ทคุณยังไงแนะนำยังไง
อะไรนะ
อะไรครับ
ฉ่ำฉ่ำสับสับแบบใหม่แบบสับแนะนำตัวเออ
อะไรครับ สับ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 อ๋อ นี่คือเรากำลังคิดสคริปต์ไป
ฉ่ำฉ่ำแบบ ฮัลโหล
เออใช่เราคิดสคริปต์
โคเชล่าแล้ว
เออ
ล่วงหน้าอ่าฝัน
อ่าบนโคเชล่า
โห
ให้ไกลไปให้ถึงครับ
หน่อยสิ
จริงเหรอครับ
อืม
ขอให้ได้ไปก่อน <laughs> แล้วเดี๋ยวเออเดี๋ยวสคริปต์จะตามมาเออ
เออ
อ่าแนวเพลงที่บอกว่าเมื่อกี้จะมีทั้งเพลงช้าเพลงเต้นกันเป็นยังไงบ้างทำไมแต่ละคนเลือกเป็นแบบมา
เพลงเร็ว
way นี้กัน
มา way นี้ใช่ไหมครับ ก็ที่จริงอ่ะมันจะปล่อยไม่ใช่เพลงเดียวหรอกครับ ปีนี้ก็อาจจะปล่อยหลายเพลงเหมือนกัน แต่ว่าก็จะอ่าไม่อยาก spoil เยอะ ก็จะมีเพลงที่ที่เร็วบ้าง เพลงที่ช้าบ้าง มีหลายรสให้ทุกคนได้ดูอะไรเงี้ยอย่างผม เพลงแรกก็จะเร็วๆหน่อย ก็จะมีความสนุกอะไรเงี้ย เป็นเพลงที่แบบว่า ถ้าทุกคนฟังอ่ะจะสามารถร้องตามได้ครั้งแรกเลย เพราะว่ามันติดหูมันติดหูผมมากเลยตอนนี้ ผมอยากร้องออกมาแต่ว่าเออ
ลองสิ
เออลองเลย
ร้องร้องหน่อย ร้องเลย
สักนิดนึง อ่ะหนึ่งคำหนึ่งคำไม่ต้องร้องหนึ่งคำในนั้น
หนึ่ง หนึ่งคำ
หนึ่งคำใน
คุณอยากให้ผม
หนึ่งคำในฮุกอ่ะมันไม่มีใครรู้แล้วหนึ่งคำเอง
ช่วย
เก็บผ้าเช็ด
ด้วย
อ่า
หน้า
อาจจะเป็นเพลงนี้ ช่วยคำว่าช่วยอ่ะ
อ่า
เออ
ช่วยช่วย
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วใจโอ้ย
ช่วย อ่าจะเป็นช่วยอะไรช่วยด้วยหรือว่า
อ่า
ช่วยช่วยฉันทีอ่าก็ลองเดากันดูอ่าถ้าใครเดาถูกอาจจะไปกดไลค์
ช่วยอะไรนะคะ
ช่วยอะไรนะคะ
สักอย่างจุดจุด
<laughs>
ช่วยอะไรนะคะทุกคนต้องไปเดานะคะ
แต่ว่าเห็นว่าถ่าย เอ็ม วี ไปแล้วใช่ไหมคะ
ถ่ายถ่ายไปแล้วครับผมถ่ายไปแล้ว
มี teaser ออกมาแล้วด้วย
ที่ออกมาแล้วด้วย
เล็กๆออกมาละ
อ๋อใช่ครับใช่จะปล่อยวันที่ยี่สิบนี้ครับกาปฏิทินไว้นะครับผมก็จะให้ทุกคน ยี่สิบ ยี่สิบกุมภาครับ
ยี่สิบกุมภา
ใกล้แล้ว
ยี่สิบเออ
อันนี้ชื่อ
ชื่ออ๋อชื่อเพลง
ชื่อเพลงอะไรครับชื่อเพลง
ชื่อเพลงชื่อเพลง
อ๋อชื่อเพลงว่าเทคะแนน
อ่าภาษาอังกฤษ
อ๋อ
แค
คือ
เขาบอกแล้วครับ
Candidate อ่าว่าเธอเป็น แคนดิเดตของฉันได้ไหมอะไร
อ่า
เออ
บอกใครคะ
บอกใคร
บอกเธอ
อ่า
หมายถึงบอกเธอกว้างๆ อันนี้ จิ้นเลยไหม
แล้วอย่างเจมส์นะคะเจมส์
ครับ
เออ
เตรียมตัวยังไงบ้างระหว่างนี้
ครับเอ่อตอนนี้เป็นอยู่ใน process การเอ่อทำดนตรีใหม่อยู่ครับเพราะว่าเอ่อผมอัดไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้มีการถ่าย เอ็ม วี ขึ้นมาแต่มีเช็คแล้วนะว่าคิวไหนแต่ว่าเอ่อตอนนี้เพลงยังไม่เสร็จเพราะผม ผมอยากแก้อะไรนิดนึงครับก็เอ่อให้มันมีความเป็นตัวเองขึ้นมา ใช่ก็อยาก ให้ทุกคนรอติดตามนะครับเอ่อด้วยความที่ผมเรื่องมากหน่อยก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่เอ่อผลงานอาจอาจจะออกมาช้านิดนึงนะครับแต่ว่าเอ่อจะพยายามออกมาทำให้ได้เร็วที่สุดนะครับขอบคุณมากครับ
แล้วทำไมถึงเลือกเป็นเพลงช้าอะเจมส์
แสดงว่า
ทำไมถึงเริ่มเป็นเพลงช้าเหรอเพราะว่าเอ่อที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นเพลงเร็วมาหมดแล้วเป็นเพลงที่มี mood ที่ เอ่อค่อนข้างที่จะ upbeat นิดนึง
อ่าอ่าอ่า
ซึ่งอยากเปลี่ยนตัวเองบ้างเพราะว่ามุมมองเอ่อของผมในในเพลงเพลงนี้ที่มันเป็นเนื้อเพลงออกมามันเคยเกิดขึ้นกับผมจริงๆแล้วผมอยากเล่าสู่เพลงนี้ครับ
มันจะเป็นมีสิทธิ์ที่มันจะเป็นเพลงที่เจมส์แต่งค้างไว้หรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
ยังแต่งไม่เสร็จนี่แต่งไม่เสร็จครับอันนี้อันนี้เป็นเพลงที่พี่แอมแต่งครับ
อ๋อ
อ้าว spoil เลยทีนี้
เฮ้ยงั้นอย่างนี้แสดงว่า
จะ spoil แล้วรู้เหรอว่าเนื้อเพลงมันจะเป็นยังไงฮะ
อ่า
เฮ้ยอย่างนี้
ก็มีมัน
เออ
อ่า
เออหนึ่งคำ
หนึ่งคำในท่อนฮุก
เออ
เลือกแล้วโดนแล้วอ่ะ
อ่ะ ตืดตืดไล่ไป
ไกล
ฮะ
อ่า
แสดงว่าเพลงนี้เนี่ยก็คือเรามีส่วนร่วมเยอะมากเลยใช่ป่ะจริงเรามี
อืม
ครับ
ส่วนร่วมเยอะมากเลยไม่ว่ามาจากแบบเนื้อที่แบบมีเกี่ยวกันตัวเองด้วยหรืออะไรอย่างนี้ด้วย
ถึงได้ อืม
ใช่ครับใช่ใช่จะพยายามใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปให้ได้เยอะที่สุดในผลงานเพลงต่อจากนี้ครับเพราะด้วยความที่เราเป็นศิลปิน Riser แล้วนะครับก็การที่จะปล่อยผลงานเพลงอะไรออกไปก็อยากให้มันเกี่ยวกับตัวเรามากที่สุดแล้วก็ให้คนฟังได้รู้ว่าเออจริงๆเราก็มีมุมนี้นะมุมนี้นะ
งั้นแสดงว่าจริงๆคือเราอ่ะแบบเออชอบมีโอกาสที่จะเขียนเพลงเองด้วย
แต่งเพลงเอง
ถ้าเราถ้าเราเคย
กำลังกำลังเอ่อทำอยู่ครับแต่ว่าต่อจากรายการของพี่โตเลยครับตอนนั้นพี่โตขึ้นมาให้แล้วแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมีมันมีแววที่จะไปต่อได้อะไร
อ๋อ
เออ
พี่โตว่าจะคอยช่วยอยู่ครับก็
เออ
เอ่อรอติดตามแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้ได้ไฟล์เพลงมาแล้วแต่ว่าขอไปอัปเกรดก่อนนะครับ
อย่างนี้อย่างนี้คือแบบว่ามีโอกาสจะแต่งเพลงให้คนข้างๆบ้างไหม
เออจะ โอ้
แต่งเพลงให้คนนะคะ
เออ
แต่งเพลงที่ตัวเองแต่งมาแล้วยังยังไม่มีเวลาจะแต่งเลย
อ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มแบบ
เออเริ่มแบบทำ
เชี่ยวชาญแล้วไงเออ
อ่า
อ๋อเชี่ยวชาญแล้ว
เชี่ยวชาญ
อ๋อเหรอคุณอยากได้เปล่าเพลง
เดี๋ยว
เออ
อะไรนะคุณจะแต่งให้ผมเปล่าแล้วเดี๋ยวผมขอร้องเพลงที่คุณแต่งได้ไหมเป็นเกียรติมากเลยครับ
เป็นเกียรติมากจังเลย
เจ เจมินายจะมาแต่งเพลงให้ผมว้ายเขินนะเนี่ย
ไว้เขินนะเนี่ยด้วย ไว้มีเวลาครับ ถ้าถ้ามีเวลาก็จะพยายามดูนะครับ
เออ
ครับ
อ่ะ
เพลงเพลงหน้าของโฟร์ทจะเป็นเพลงช้าบ้างปะเพราะว่าเห็นโฟร์ทมีแต่เพลง
ลิง
เพลงเพลงหน้าของโฟร์ทอะครับ
แฟนๆจะได้มีโอกาสฟังโฟร์ทร้องเพลงช้าไหม
อ่ะคุณมีเพลงร็อกแล้ว
ที่จริงอ่ะใช่
มีเพลงเอาไหนวะเอ้ยไม่ใช่อยู่เฉยๆก็น่ารัก
อ่าน่ารัก
เออ
เออ
ที่จริงอ่ะผมอยากร้องเพลงช้ามากแต่ว่าเอออ่าพี่แกงส้มเขาก็วางว่าเออว่าควรเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยก็แต่ว่าจะมีแน่นอนเพลงช้าเพราะว่าผมเป็นคนชอบเพลงช้าอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยจากจากเพลงที่ผมชอบไป cover อะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าเพลงนี้จะเป็นเพลงเร็วเพราะว่าอยากให้ทุกคนเอออยากเต้นอยากอยากให้ทุกคนเห็นว่าเออว่าผมเต้นเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออเต้นเต้นเป็นยังไงบ้าง
อยากเต้น
เออ
อยากให้ไปดูกันเพราะว่าเต้นเยอะมากเพลงนี้
จ้ะ
เยอะที่สุดในชีวิตผมแล้ว
จริงเหรอ
เออ
ใช่ครับ
เพลงเพลงมาแล้ว ปีนี้แฟนๆคาดหวังคอนเสิร์ตได้เลยไหม เพราะว่าเหมือนมี
อืม
อ๋อ
คนแอบไป spoil ว่าคอนเสิร์ตเจมโฟร์อะไรยังไงปีนี้
ขึ้น
จะมีนะอะไร
ขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับแฟนคลับแหละครับ
เป็นแบบตัวช่วย
ใช่นั่นแหละขึ้นอยู่กับแฟนคลับแหละครับว่า
เออ
อยากดูไหม
เออ แต่ว่ามีมีคนมีพิรุธเนาะมีคนมีพิรุธนิดนึง
เออมีพิรุธ
มีพิรุธเหรอครับ
ใคร
เลิกละเลิกละ
ใครมี ใครมี
ไม่มีครับ
เออ
ไม่มีเลย
ไม่คือจริงๆอะคอนเสิร์ตอะมันมีทั้งปีอยู่แล้ว
อืม
เราไปงาน งานโน้ตอย่าง Big Mountain ก็ถือว่าเป็นคอนเสิร์ต
แต่ศิลปินไลเซอร์
เออ
ศิลปิน
จากศิลปิน
เฮ้ยนี่ไงคอนเสิร์ตล่า
เราก็ต้องเป็นแบบว่า stage
อ่า L
แอล โอแอล
L L
แอล โอ แอล
อันนี้มันประกาศไปแล้วใช่ไหมฮะ
เว้ย
เออ
อ่าก็ L L กำลังจะไปได้ขึ้นคอนเสิร์ตอ่า
ใช่ใช่ใช่
ใช่ก็มีคอนเสิร์ต
อ่าอาทิตย์หน้าจะไปญี่ปุ่น
อาทิตย์คอนเสิร์ต อ๋ออาทิตย์หน้าไปญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น Japan
อ่า Happy Weekend
อืม
Happy Weekend
อยู่วันไหนครับ
ผมอยู่วัน วันสุดท้ายครับ
อ่าวันสุดท้าย
เอา
ครับ ผมอยู่วันแรกเลยครับ
เป็นสายไหน
อ๋อ
เป็นสายไหนตัวตึง
อะไรครับ
ตัวตึงไหมเราวันสุดท้ายตัวตึง
ตัวตึง ตึงมากเลยครับตัว อ่าสายตัวตึงครับเพราะมันเป็นสายแดนซ์
เออ
อ่าก็จะได้เห็นแบบว่าเต้นเต้นอะไรอย่างนี้
อ๋อ ชอบ เออ
อาจจะไปโชว์เพลง
ตอนนี้เขาผันตัวแล้ว
จะไปโชว์เพลงใหม่
เออ
เฮ้ย จริงเหรอ อ๋ออ๋อมันปล่อยแล้วนี่ว่าเออไปที่นั่นเลยใช่ไหม
ก็ปล่อยแล้วเออ
อ๋อโอเค
spoil แล้ว
อ๋อก็ว่าอยู่ทำไมกูไม่มีเพลงใหม่
เดี๋ยวอุ๊ยอยากโชว์ให้แฟนๆไทยเห็นเหมือนกันแบบว่า
เออ
แต่คุณจะไปโชว์ที่นั่นที่แรกเลยปะ
ไม่รู้ชื่อ น่าจะใช่ครับไปโชว์ที่นั่นที่แรกเพราะว่าเตรียมของไปเซอร์ไพรส์
มีเซอร์ไพรส์ด้วย
นี่
ใช่ก็สามารถติดตามได้ Twitter หรือว่าจะบินตามมาก็ได้นะ
อ๋อ
ไม่แน่ใจ
บอกปลา
แล้วของเจมีไนน์นะคะ อยู่สักวันไหน
อยู่
วันไหน
ผมอยู่วันแรกเลยครับ
แรกเลย
เป็นสายร้อง
ใช่ใช่
สายร้อง
สายร้อง
อะไรนะครับ
นายร้องเหรอ
อ๋อเขามีแบ่งเป็นสายเลยเหรอครับ
ใช่เพราะออฟจุมพลบอกวันที่สองเป็นสายทำอะไรไม่ได้เลย
เออ
ฮะ
ไม่ใช่
เขาบอกออฟจุมพลกับ
มันเขาเรียกว่าสาย entertain อย่าไป
อ๋อคือวันแรกคือสายร้อง
<laughs>
แต่ร้อง
วันที่สองคือสายทำอะไรไม่ได้
ไม่
สายอะไร
สายสาย
ใส่
อย่าไปว่า
entertain
entertain
เขาสาย
สาย
entertain
entertain เออ
entertain อ่าสายวันที่สามอ่ะคืออะไร
สายแดน
นั้นสายแดนไง
ใส่แดนไง
สาย dance อ๋อคุณมาสาย dance แล้ว
เออ
มีใครบ้างอุ้ยจะ
ใช่ก็เพลงใหม่ผมเนี่ย
อุ้ย นี่แต่แดนดู step เขาดิ
ไม่ธรรมดา
ไหน step คุณเป็นยังไง
step เอออ๋อ
feel ไมเคิล
ได้นะ
นี่เขาอยากเต้นแล้วนะ
เออ
ไมเคิลโฟร์
เออ
ผมอยากเต้นแล้วเนี่ยใช่
อ่ะของคุณล่ะร้องยังไงโอ้
ครับ ผมผม
โชว์พลังไงร้องอ่ะ
ผมผมเป็นสายร้องใช่ไหม
สายร้องสายร้อง
เออ
ก็เออหวังว่าจะร้องเพลงได้เพราะให้ทุกคนได้ฟังกันให้มันเหมาะสมกับสายร้องนะครับ
เอา มีอะไรอีกอ่ะ เออพลัง
ใช่ใช่แต่ว่าบอกเลยว่าสายร้องเนี่ย จะไม่ใช่มีแค่ร้องแน่นอน
อ่า
เพราะว่า
ว่าอะไร
ดนตรีก็จะมา เต้นก็จะมา
อย่าบอกนะว่าคุณจะเล่นดนตรีในคอนเสิร์ตอ่ะ
entertain ก็จะมา ไม่รู้
อ่า
ครับ
ซีรีส์หน่อย
น่ารัก
นี่ถามเรื่องซีรีส์นิดนึงเห็นว่าแบบ
ซีรีส์หน่อย
ครับ
ใกล้แล้ว
ได้แล้ว
ใกล้ปิดกล้อง
ใกล้แล้วใกล้ตาย
ไม่ตายไม่ตาย
เหนื่อยมาก
เออคือคือมันยังไงตอนนี้อัปเดตอะไรไปถึงขั้นไหนหรือหนักอะไรขนาดไหนกับการถ่ายเรื่องนี้ครับ
ก็ถามว่าหนักไหมเหรอก็หนักอยู่นะครับ
นี่เลย
โอ้ไม่หนักอยู่หนักมาก
ก็
อ๋อเหรอ
หนักหนักเออใช่
เออ
แต่ว่าเออเราจะมีเรียกว่าอะไรอ่ะอ่า เรียกว่าอะไรไปไปที่ค่าย
ใช่
ทุกเออทุกคนน่าจะได้เห็นกันในเอ่อ Twitter กันแล้วว่าเรามีไป location นู้น location นี้
อ่า ใช่ใช่
ใช่ซึ่งเอ่อ location นู้น location นี้ของเราเนี่ยบอกเลยว่ามันไม่ได้มีเหตุผลที่เอ่อเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่ได้มีพล็อตเรื่องอ่ะ
อืม
มันจะ มันจะสนุกมากๆเอ้ยไม่อยาก spoil
โอ้โอ้ spoil
ใช่แต่ว่าเอ่ออยากให้ทุกคนรอติดตามดูนะครับตอนนี้ก็เกินครึ่งทางแล้วถ่ายไปเกินครึ่งทางแล้ว
ไม่ได้ใบ้แต่บอกว่าผมกลับมาจากอ่าค่ายนั้นน่ะแผลผมเต็มตัวเลย แล้วแบบว่ามันถ่ายเลิกดึกเลยครับผมต้องไปว่าบุกด่าฝ่าฟันอะไรเงี้ยเพื่อความรักที่ผมมีต่อ ไอ้
กองทัพ
กองทัพใช่
โอ้ยเกือบแล้วนะเกือบแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
โอเคถ้างั้นอ่ะเดี๋ยวนะงั้นฝาก
โอเค อ่ะ งั้นฝาก
ให้ฝากฝากอ่ะ
เลยครับฝากอ่ะ
ฝากผลงานของเราแล้วก็ฝากพวกเราสองคน
ครับฝากอ่าเรื่องยางลบสื่อรักด้วยนะครับอ่าไม่
เฮ้ยเกียร์รักด้วยยังลบ
ลบสื่อรักก็มา
ห้าสี่สามสองอ่ะ
อ่า ผมเป็นตาไซอ่า
เออคุณเป็นอะไร
ฝากด้วยนะครับเขียนรักด้วยยางลบ My Love Make Up นะครับก็จะมาให้ทุกคนได้ดูเร็วๆนี้นะครับผมแล้วก็ฝาก
อืม
เพลงใหม่ของผมด้วยนะครับใกล้ปล่อยแล้วก็วันที่
เพลงมา
ยี่สิบ นี้นะครับชื่อเพลงว่าเทคะแนนนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับ
อ่าอ่า ทั้ง
เกมครับ
เทคะแนนเป็นแฟนได้ไหม
เกมของเรา
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
คุณอย่า spoil สิเฮ้ย
อ้าว
ของเราฝากฝาก
โอเคโอเคเอ่อส่วนของผมฝากผลงานได้ไหมครับ
ได้
ฝาก ก็นี่แหละครับซีรีส์ครับ แล้วก็ภาคศิลปินก็ตอนนี้ก็กำลังทำเพลงอยู่นะครับ ตอนนี้ยังบอกชื่อเพลงไม่ได้ครับ แล้วก็ยังบอกอะไรมากไม่ได้ครับ เพราะว่ายังไม่ได้ทำอะไรมากครับ <laughs> ก็ก็เอ่อฝากทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็จะมี fan meet ตามต่างประเทศครับ อย่างเดี๋ยวที่จะถึงนี้จะมีไปญี่ปุ่นครับ ก็เอ่อถ้าใครติดตามมันได้ก็ฝากด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเอ่อบอนชอนครับบอนชอนที่พวกเราเป็น brand ambassador ครับกันทั้งสองคนครับ ก็ฝากด้วยนะครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
insert เลยครับ
insert ถ่ายรูปจ้า
insert ครับ
อ่ะแล้วพี่ขอ
ว้าย